กระดาษดูเหมือนถูกใช้แล้ว หลายคนคิดว่าคงไม่มีค่าอะไร แต่ถ้ามากๆอย่างนี้ ยังไม่หมดอีก วันนี้เราภูมิใจนำเสนอเรื่องกระดาษนะครับ กระดาษซึ่งเป็นขยะที่พบมากในปัจจุบัน บางคนใช้กระดาษเพียงแค่หน้าเดียวแล้วก็ทิ้งเลย แต่กับอีกหลายๆคนก็หันกลับมาใช้ประโยชน์จากกระดาษ ซึ่งกระดาษนั้นมีคุณค่าอย่างมากมาย กระดาษนั้นทำจากต้นไม้แน่นอนว่ากว่าจะเป็นกระดาษก็ต้องทำลายธรรมชาติแน่อย่างแน่นอน เราจะมานำเสนอวิธีแรกคือ เอามาทดเลขได้สำหรับหนูๆวัยเรียนนะครับ มาดูกันดีกว่า บางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้กระดาษที่ดีมากนัก บางทีอาจจะมีการเขียนหรือใช้ไปเล็กน้อย หรือว่าใช้ไปหมดสองหน้าแล้ว ก็สามารถนำมาทดเลขได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้นะครับ นอกจากเอากระดาษที่ใช้แล้วสองหน้ามาเป็นกระดาษทดในการเรียนแล้วนะครับ ยังสามารถนำไปผลิตเป็นอักษรเบรลได้โดยการนำกระดาษที่มีการใช้แล้วทั้งสองด้านนะครับ มาทำเป็นทำเป็นรูเพื่อแสดงถึงอักษรเบรลนะครับ ดังที่เห็นในภาพ นอกจากนี้แล้วนะครับสำหรับคนที่ขี้หลงขี้ลืม เราอาจจะดึงส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนเปล่าๆของกระดาษนะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะมาเขียนเป็นจัดหมวดหมู่จัดเล่มสร้างจัดเล่มหนังสือเพื่อสร้างความโดดเด่นในการในการค้นหานะครับ สะดวกในการค้นหาและที่สำคัญคนขี้ลืมจะ ไม่ลืมอีกต่อไปว่าหนังสือเล่มนี้วางอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดเราหันตรงที่ส่วนที่เราเขียน ออกนะครับ อย่างที่จะเห็นในรูปอย่างอย่างที่เห็นในภาพตอนนี้จะเป็นการทำบนหนังสือคณิตศาสตร์เพิ่มเติมม สาม เล่มที่สองนะครับ เราก็จะใส่เป็นรหัสย่อๆไม่ต้อง ไม่ต้องเอาแบบสะดวกต่อการเรียกนะครับ จุดประสงค์สำคัญคือสะดวกต่อการใช้งานนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วอีกหนึ่งเคล็ดลับ นอกจากนี้ มีกระดาษอยู่เศษเล็กๆน้อยๆแล้ว เราต้องมีโน้ตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ใน ช่วงนี้แต่เราจำไม่หมดอ่ะ เราก็เลยใช้กระดาษนะครับ เขียน นิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ต้องเป็นสีขาวสีน้ำตาลสีเหลือง ใช้แล้วสองหน้าก็ได้ หรือใช้เพียงหน้าเดียวแล้วอีกเอาอีกด้านหนึ่งมาใช้ด้านเปล่าๆก็มาใช้ก็ได้นะครับ ใช้ปากกาสีที่โดดเด่นหรือดินสอ ยิ่งมี ที่ปฏิทินนะครับ ก็สามารถใช้คลิปหนีบไปหนีบได้นะครับ หรืออาจจะวางไว้ที่ หัวมุมโต๊ะก็ได้เพื่อสร้างความโดดเด่นนะครับ ดังนั้นการ เห็นคุณค่าของขยะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่จำเป็นว่าต้องเราต้องทิ้งเพียงอย่างเดียวนะครับ